ลูกอานนท์ ไม่ใช่แค่ผู้ชาย ที่มีสิทธิ์บวชเป็นพระ และข้าก็รู้ดีว่า พุทธะจะไม่แบ่งแยก บนเส้นทางสู่ความหลุดพ้นนี้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึง ความสงบ พุทธะบอกไว้ว่า จะรวยหรือจน วรรณะสูงหรือต่ำ ทุกคนสามารถร่วมกลุ่มได้ ข้าหวังว่า ข้าจะไม่เป็นเหยื่อของการแบ่งแยก
พวกท่านมาที่นี่ได้ยังไง
เราเดินจากกรุงกบิลพัสมาถึงที่นี่ ระหว่างทาง เราขอทานบรรเทาความหิว เรามาที่นี่พร้อมความหวัง ว่าเจ้าจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง
ข้าเศร้าใจที่รู้ว่าท่าน ต้องลำบากลำบน แต่พุทธะจะไม่ยอมรับ ผู้หญิงเข้ามาในกลุ่ม ข้าเสียใจ แต่ท่านต้องกลับไป
เรามาไกลมาก และเราจะไม่กลับ เราพิสูจน์แล้วว่า เราสละซึ่งทุกสิ่ง เหมือนกับพระได้ โปรดเมตตาเราด้วยเถิด โปรดแจ้งประสงค์ ต่อพุทธะให้ด้วย เราไม่อาจหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง แค่เพราะความเป็นหญิงเหรอ เรามีสิทธิ์บรรลุพระนิพพานเช่นกัน โปรดแจ้งพุทธะแทนเราด้วย ให้เขารู้ถึงความทุกข์ของเรา หัวใจของพุทธะ มีความรักให้แก่คนทั้งโลก ข้าเชื่อว่าเขาต้องเมตตาต่อเรา
งั้นเชิญท่านพักผ่อนก่อน ข้าจะนำเรื่องนี้ ไปบอกกับพุทธะเอง ข้ารับปากว่าจะพยายามอย่างเต็มที่
อานนท์จะมีปัญหาอะไรเหรอ
ข้ามีคำถาม ผู้หญิงสามารถอุทิศตนอย่างแท้จริงได้หรือไม่ เข้าสมาธิได้หรือไม่ เป็นอรหันต์ได้หรือไม่
แน่นอนที่สุด ผู้หญิงมีพลังแรงกล้านะ
แล้วทำไมเราไม่ต้อนรับผู้หญิง สักยมุนี มเหสีประชาบดีละทิ้งทุกอย่างในชีวิต และเดินเท้าเปล่าจากกบิลพัสมาถึงที่นี่ นางนุ่งสารีสีเหลืองเท้าของนางเลือดออก นางพยายามพิสูจน์ว่าผู้หญิงก็สามารถทนความเจ็บปวดได้เท่ากับผู้ชาย ในมือของนางกำความหวัง เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น คือขอคำชี้แนะจากท่าน นางบอกว่าผู้หญิงก็เป็นมนุษย์ นางมีสิทธิ์เข้าถึงการหลุดพ้น โปรดเถิดพุทธะ โปรดเมตตาพวกนางด้วยเถิด
เลี่ยงสารีบุตร อนุรุทธะ โมคคัลลานะกับมหากัสสปะมาที
คารวะท่านแม่ ดื่มน้ำก่อนเถอะ
ไม่ ข้าจะไม่ดื่มน้ำ
ฮะ
ถ้าหากพุทธะไม่ให้ข้าบวช ข้าจะไม่ดื่มน้ำเลย
ข้าก็เห็นด้วยนะกับกฎที่ พวกเจ้าได้ตั้งขึ้นมา อานนท์ เจ้าจงไปแจ้งกฎให้พวกนางทราบด้วยนะ
ท่านแม่ประชาบดีคงดีใจ ถ้าหากท่านไปบอกเอง
ข้ากับเหล่าพระอาวุโสทั้งหลาย ได้พิจารณาและยอมรับคำขอของท่าน และตั้งกฎไว้แปดข้อ ถ้าพวกท่านยอมรับ ในกฎเหล่านี้ได้ พวกท่านก็จะบวชเป็นภิกษุณีได้วันนี้เลย
ขอบใจมาก
กฎแปดข้อ อานนท์จะอธิบายให้ฟัง
ตั้งใจฟังให้ดีๆ ข้อหนึ่ง ภิกษุณีต้องเคารพภิกษุณีด้วยกัน ไม่ว่าจะด้วยอายุมากกว่า หรือศึกษาศาสนามานานกว่า ข้อสอง ในสามเดือนของการจำพรรษาภิกษุณีน่ะจะตั้งที่พักอยู่ใกล้กับภิกษุเพื่อศึกษาความรู้ทางศาสนา และช่วยภิกษุศึกษาการเข้าฌาน ข้อสามเดือนละสองครั้งกลุ่มของท่าน ต้องมีตัวแทนหนึ่งคนเชิญภิกษุหนึ่งรูปมาตัดสินใจว่าท่านควรจะอดอาหารอย่างเคร่งครัดวันไหน ข้อสี่หลังจากออกพรรษาแล้ว ภิกษุณีต้องเข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ มันคือวันสำคัญทางศาสนาพุทธ วันนี้จะมีขึ้นทุกคืนในวันพระจันทร์เต็มดวง ในวันนี้ความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นท่ามกลางสมาชิกในกลุ่ม จะถูกแก้ไข ในวันนี้ ภิกษุณี จะต้องแจ้งผลการเรียนศาสนา แก่ภิกษุณีด้วยกัน และแก่ภิกษุรูปอื่นๆด้วย ข้อห้า หากภิกษุณี รักษากฎข้อใดไม่ได้ นางต้องยอมรับความผิดต่อหน้าทุกคน ข้อหก ต้องถือศีลหกข้อสองปีและจะได้บวชจากพระสองฝ่าย คือภิกษุและภิกษุณี ข้อเจ็ด ห้ามภิกษุณีแสดงความเห็น หรือพูดจาว่าร้ายภิกษุ ข้อแปด ห้ามภิกษุณีสอนศาสนาแก่พระใหม่
พวกท่านยอมรับกฎหรือไม่
ได้ เรายอมรับกฎเหล่านี้ และเราจะทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ขอท่านบวชให้เราเถิด
กินอาหารและอาบน้ำก่อนเถิด เราจะบวชให้ท่านวันนี้
ไม่ต้องกังวลไป กฎเหล่านี้ตั้งขึ้นมา เพื่อความเรียบร้อยของคนในกลุ่มเท่านั้น แล้วก็ป้องกันความสับสน ด้วยการทำตามกฎนี้ เราจะเข้าสู่หนทางแห่งศาสนา เรากำลังจะหลุดพ้น จากสิ่งที่ผู้หญิง ถูกขังมาตลอดชีวิต ด้วยการยอมรับของพุทธะ เราทุกคน จะเข้าถึงนิพพานและมีสถานะเท่าเทียมผู้ชาย
ในฤดูมรสุมสักยมุนีจะจำพรรษากับเราด้วยนะ เราโชคดีที่ได้จำพรรษากับเขา
เขาได้เป็นสุกราชารยะเขาคิดว่าเขาเสมอพุทธะ
เขาเป็นศิษย์โปรดไง
ท่านก็เป็นถึงศิลาชารยะแต่ว่าท่านถ่อมตน
เจ้าเห็นไหมเขาล้างมือแท้ๆแต่กลับไปสาดน้ำสกปรกทิ้งแถมไม่เติมน้ำจืดลงไปใหม่
เขาทำแบบนี้มาสองสามวันแล้วท่านเป็นพระผู้ใหญ่ ถ้าตั้งกฎให้ทุกคน วันนี้ท่านต้องหยุดเขาและหยุดการกระทำของเขา
อืม สุกราชารยะหยุดก่อน
อืม
ข้าถามหน่อย ข้าควรต้องสอน มารยาทกับเจ้าหรือไม่ พุทธะถือว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ดังนั้นทุกคน ต้องปฏิบัติตามกฎเหมือนกัน
อืม มันเรื่องอะไรอ่ะ
เมื่อเจ้าล้างมือหลังกินอาหาร เจ้าควรทิ้งน้ำสกปรกซะ และเอาน้ำสะอาดมาเติมในไห
ข้าลืมอ่ะ
ท่านลืมทำมาสองสามวันแล้ว
ทำไมต้องทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยล่ะ
ข้าต้องทำเพราะที่นี่ ไม่มีใครเป็นทาสรับใช้ของเจ้า
ข้าคือสุกราชารยะ ก่อนที่จะสอนมารยาทให้กับข้านะเจ้าควรหัดเรื่องสุภาพก่อน
ก็ได้ นี่เจ้าจะสอนมารยาทข้าใช่ไหม
ท่านควรเคารพศิลาชารยะ
เคารพยังไงอ่ะเขาควบคุมความโกรธยังไม่ได้เลย ศิลาชารยะต่างหากที่ไม่รู้จักกาลเทศะ
เจ้ากำลังดูหมิ่นศิลาชารยะนะ
เขาเองก็กำลังดูหมิ่นสุกราชารยะ สุกราชารยะมีความรู้มากกว่าศิลาชารยะ
<laughs> ข้าเห็นคุณสมบัติของเขามาแล้ว
เจ้าน่ะอิจฉาข้าต่างหากเลย
ทำไมข้าต้องอิจฉาด้วย ข้ากำลังสอนมารยาทเจ้าต่างหากล่ะ
นี่เหรอวิธีสอนมารยาทของเจ้า
แล้วเจ้าน่ะ จะให้ข้าทำยังไง คนเราทำพลาดได้ แต่เจ้าทำผิดซ้ำซาก แปลว่าเจ้าไม่ถือว่าคนอื่นเท่าเทียมกัน
เจ้าด่วนสรุปแบบนั้นได้ยังไง
หากคิดว่าคนอื่นเท่าเทียมกัน เจ้าคงไม่ถือว่าพระบวชใหม่ทั้งหลายเป็นทาสรับใช้ให้พวกเขาตามล้างตามเช็ด
เห็นชัดว่าเจ้ามีอคติกับข้า
ทำไมข้าต้องมีด้วยเจ้าทำผิดพลาดและเจ้าต้องยอมรับ
ใช่ข้าเห็นด้วย
พวกเขาเป็นพระของพุทธะ และทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
ข้ากำลังอธิบาย
เรื่องแบบนี้สร้างความร้าวฉานได้ และไม่ช้าข่าวก็จะหลุดออกไป ก่อนที่ภาพลักษณ์ของเราจะเสียข้าควรจะต้องแจ้งเรื่องนี้ให้พุทธะทราบ
เจ้ากำลังสร้างความเป็นศัตรูกับข้านะ
เจ้าไม่ยอมรับความผิดพลาดเจ้าโกหก
ข้าเหรอโกหก
ใช่